ใครเป็นแบบนี้บ้าง มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ หาเงินมาก็หมดไปกับการจ่ายหนี้ อยู่ในวงจรหามาใช้ไป และมีแนวโน้มที่จะประสบปัญหาทางการเงินระยะยาว fintips by ttb เรื่องเงินที่รู้จริงแบบเพื่อนที่รู้ใจ ชวนคุณมารู้จักมาตรการแก้หนี้ เพื่อช่วยหยุดปัญหาหนี้เรื้อรังได้อย่างยั่งยืน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ มาตรการแก้หนี้ยั่งยืน หรือ Responsible Lending เป็นมาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ออกมาเพื่อแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนแบบครบวงจร โดยกำหนดให้แต่ละธนาคารให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบ และเป็นธรรม รวมถึงครอบคลุมการดูแลกำหนดสิทธิ์ต่างๆ เช่น ดูแลลูกค้าสินเชื่อที่มีปัญหาในการชำระหนี้ กำหนดสิทธิ์คุ้มครองลูกค้าสินเชื่อ สนับสนุนวินัยด้านการเงิน และการบริหารจัดการหนี้ที่ดีครับ มาตรการแก้หนี้ยั่งยืนนี้ประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกันครับ คือ 1. การปรับปรุงโครงสร้างหนี้ เป็นการวางแผนชำระหนี้สำหรับผู้ที่ไม่เคยผ่านการปรับปรุงโครงสร้างหนี้มาก่อน โดยให้ธนาคารเสนอแนวทางปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้สอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้ เพื่อมีเงินเหลือเพียงพอในการใช้จ่าย และดำรงชีวิตประจำวันได้ 2. การแก้ปัญหาหนี้เรื้อรัง ธนาคารต้องช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ให้สามารถปิดหนี้ได้ภายในระยะเวลา 5 ปี ด้วยการเปลี่ยนประเภทสินเชื่อ เป็นผ่อนชำระรายงวดที่ลูกค้าแต่ละรายสามารถจ่ายได้ไหวครับ 3. การคุ้มครองสิทธิลูกหนี้ คุ้มครองสิทธิลูกหนี้ให้เป็นธรรมยิ่งขึ้น เช่น ผ่านการให้ความรู้เรื่องสินเชื่อ การบริหารจัดการหนี้ และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพื่อสร้างวินัยทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นครับ และเพื่อช่วยแก้หนี้อย่างยั่งยืน สิทธิคุ้มครอง ประกอบด้วย ไม่ต้องจ่ายค่า prepayment fee หรือค่าปรับจากการไถ่ถอนสินเชื่อก่อนกำหนด ไม่มีค่าธรรมเนียมในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ไม่มีการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นของสินเชื่อรายย่อยทั้งหมด ลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะกดใช้เงินทันทีหรือไม่ หลังได้รับอนุมัติสินเชื่อบัตรกดเงินสด ได้รับข้อมูลสำคัญถูกต้อง ครบถ้วน สามารถเปรียบเทียบได้ ได้รับการแจ้งเตือนให้มาชำระหนี้อย่างมีวินัยครับ รู้อย่างนี้แล้ว ลองมาเช็คกันดูว่า คุณกำลังเผชิญปัญหาหนี้อยู่หรือไม่ หากพบว่าเริ่มมีปัญหาในการชำระหนี้ ให้ติดต่อธนาคารที่เราเป็นลูกค้าสินเชื่อ เพื่อหาวิธีในการแก้หนี้ และหยุดปัญหาหนี้เรื้อรังได้อย่างยั่งยืน ส่วนใครที่กำลังจะขอสินเชื่อ ก็อย่าลืมทำความเข้าใจอัตราดอกเบี้ย และคำนวณดอกเบี้ยที่จะต้องชำระอย่างถี่ถ้วน เพื่อช่วยวางแผนการเงินให้ดียิ่งขึ้น ทั้งวันนี้และอนาคตนะครับ